ชั่วโมงนั้นลอยปล่อยให้มันไปปล่อยให้มันเป็นไปอะไรจะเกิดก็ปล่อยก็เกิด
ผมก็ยาว
ก็สลวยอยู่บนน้ำ
สยาย
พี่ที่ไปด้วยก็คือเฮ้ยเรือจมเว้ยเรือจมเว้ย
เฮ้ยเรือจมกำลังช่วยกันปุ๊บ
เราก็นิ่งๆลอย
ใช่ใช่แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ป่ะ
เป็นสิ่งที่ความขัดแย้ง
สิ่งที่เขาทำคือเขาว่ายมาถึงเขากระชากผมเราอ่ะพี่หัวเราลอยน้ำอ่ะเขาต่อยเราปัก อย่าเพิ่งตายช่วยตัวเรือขึ้นก่อน โดนต่อยไปทีนึง
แต่ในชั่วโมงคับขันบางทีมันก็ต้องต่อยให้
เออ
ต้อง
ได้สติอยู่นะ
เรียกสติเรียกสติ
ก็เอาเรือขึ้นไปเกยหาดอีพี่เราก็ค่อยๆเดินหาว่าตรงเนี้ยมีใครมีอะไรยังไงไหม
ค่ะค่ะ
มันไม่มีคน
เอาไปเกาะไม่มีคนเหรอ
เกาะกูดีเป็นเกาะไม่มีคนครับเป็นเกาะที่เขามาดำน้ำดูปะการังพี่เราเรียกเรือที่ผ่านมานับร้อยลำอ่ะ แต่ไม่มีเรือลำไหนที่เข้ามาเห็นเราเลยนี่เหตุการณ์เช้าตรู่เลยนะครับพี่
ค่ะค่ะ
ถึงเย็น
แปลว่าติดเกาะกันอยู่ทั้งวัน
ใช่เริ่มรู้สึกเฮ้ยต้องเอาตัวรอดคืนนี้เราจะนอนกันยังไงเราจะทำอะไร
ตอนนี้เริ่มคิดว่าจะมีชีวิตยังไงแล้ว
เริ่มอีกแบบหนึ่งแล้ว
ได้สติแล้ว
มีสติจนกระทั่งโชคดีเย็นๆแล้วมีเรือลำหนึ่งของน้องๆม.เกษตรจำได้เลยเขามาเพื่อจะมาดำน้ำดูตรงเนี้ยมันก็ว่ายน้ำกันออกไปบอกในที่สุดเขาก็ช่วยเหลือจนกลับมาถึงที่บ้านได้ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มพี่เชื่อไหมว่าเรื่องเนี้ยมันหายวับไปจากชีวิตเลย
เรื่องอกหักเหรอ
เรื่องคำว่าอกหักความเศร้าเสียใจคือมีความรู้สึกว่าเราต้องช่วยกันผมกับพี่อ่ะฝ่าฟันตรงเนี้ยไปให้ได้
กลายเป็นการคิดเอาชีวิตรอด
เหมือนโลกมันสอนนะว่าชีวิตมีเรื่องใหญ่กว่านั้นตั้งเยอะ
มัน ใช่ครับพี่มันหยุดความรู้สึกที่เศร้าเสียใจ
หายไปละ
มันหายหมดเลยมันสอนให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าอย่าเพิ่งมีความรักยาวมาเลยผมไม่มีความรักอีกเลย
อืม
มีแต่กิ๊กกักคุยกันกิ๊กกักคุยกันแต่
ค่ะค่ะค่ะ
เราแย่เราไม่เคยมอบความรักให้เขาเลยมีผู้หญิงร้องไห้เต็มไปหมดเลยพี่
มันเป็นความกลัวหรือเป็นอะไรคะ
แต่ว่าหนึ่งมันกลัวด้วยพี่แล้วก็
ไม่อยากรู้สึกอย่างเดิมอีกไม่อยากเจ็บแบบเดิมอีก
ก็เป็นไปได้พี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือย้อนไอ้ความรู้สึกว่าความรักมันหนักจังเลยอ่ะ
มันก็ยังมีไอ้จุดนี้อยู่
มันกลับมาอีกแล้วพี่
จากนั้นเราไม่คบใครเลยหรือเราคบแต่เราไม่รัก
เราคบแต่เราไม่รักครับไม่ได้คบแบบเป็นแฟนนะก็พร้อมจะคุยกัน แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรารักเขาเลย
แล้วผู้หญิงเขารู้ไหมคะว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา
คือมันเป็น ร้องไห้พี่
เหมือนเราให้ความหวังไหมคะในตอนนั้นถ้าเรา
ไม่เลยพี่จ๊อบไม่ได้ขอโทษนะอย่าว่าแต่แบบ ไปจับมือไปโอบยังไม่ทำเลย มันไม่มีความรู้สึกนั้นเลยอะพี่
มันมีเส้นเลยว่าแค่นี้
ทำงานยาวมาเลยครับยาว
ค่ะค่ะ
จนโมเมนต์หนึ่งที่คำว่าความรักมันต้องมาเพราะเราเห็นแก่ตัวอีกแล้ว เราอยากมีลูก
อ๋อเป็นความวัตถุประสงค์คือเราอยากสร้างครอบครัวอยากมีลูก
เอามันกลายเป็นวัตถุประสงค์มาก่อน
รู้สึกแค่ฉันอยากมีลูก
เอาอยากมีลูกก่อนอยากมีเมียอีกเหรอ
ใช่คือตอนนั้นอะเริ่มอายุประมาณสัก25 26 เริ่มรู้สึก
อุ้ยอยากมีลูกเร็วนั่นน่ะ
อยากมีลูกแต่ว่ายังไม่มีแฟนเลยนะยังไม่มีแม่ของลูกใดๆทั้งสิ้น
ค่ะค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะลองหาก็ไม่ได้ถึงขั้นไปตะเวนแสวงหาหรอกนะแต่ก็ทำงานแล้วก็ได้รู้จักกับน้องของคุณมิกกี้นี่แหละ
อ๋อ
เขามาเป็นนายแบบเริ่มทำบริษัทแล้วนะตอนนั้นเริ่มทำบริษัทเล็กๆแล้วก็คุยกับน้องเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับดินั่งกินอะไรกันก่อนเขาก็ต้องโทรศัพท์ไปขออนุญาตพี่สาวคนนี้เฮ้ย
อ่า
ต้องโทรศัพท์เลยเหรอแล้วผู้หญิงคนนี้เราก็รู้จัก
ค่ะ
เดี๋ยวคุยให้ไม่ใช่เรื่องยากฟึบพอคุยเท่านั้นแหละไม่อะค่ะต้องการให้น้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้
อ่า